ผมสุดท้ายแล้วนะครับผมโชว์ของเราโชว์ชุดที่ 14 เอาทำไมถึงไม่ยอมยืนเลยเนี่ยนะฮะโชว์ชุดที่ 14 ของเรานะครับ ชื่อโชว์ชุดว่าเอญ่าโชว์2สไตล์นะครับผมนะครับเอญ่าโชว์2สไตล์นั่นเองนะครับผมจากน้องเอญ่านะครับพร้อมไหมลูกพร้อมแล้วนะครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยต้อนรับน้องเอญ่าครับ
สเปคฉันแบบไหน โอ้รู้แล้วแบบนี้ ตอบให้ได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจ ตามหา เจอคนนี้ติดเลย ต้องรักอยู่ไหม อยากเจอทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รู้นะเธอเป็นยาฉันก็เงียบไม่เกินปิดเลย ต้องรักอยู่ไหม อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รู้ไม่ได้แค่เป็นยาฉันก็เงียบไม่เกินใคร
เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับผมน้องเอญ่าลูกถือเสื้อหรือลูกโป๊ลูกโป๊โป๊ แน่ เอญ่ากี่ขวบครับ
6 ขวบค่ะ
6 ขวบใช่ไหมครับลูกโอเคสุดยอดมากเลยเป็น2สไตล์ก็คือเป็นแบบไทยนะครับผมไทยเดิมแล้วก็เป็นป๊อปใช่ไหมลูกสุดยอดไหมเต็มที่ไหมซ้อมมาหนักไหม
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เลยใช่ไหมครับมาถึงคณะกรรมการของดีฝ่ายครับผมนะครับคุณแนทครับ
ค่ะ เอญ่าโอเคเข้าท่อนแรกเลย เป็นเรื่องของความเป็นไทยดีใจที่น้องยังเอาเรื่องรำ มาประกวดนะคะ เผยแพร่แต่ทีนี้พอเผยแพร่ปุ๊บเราต้องนำความสง่า เพื่อให้คนดูจดจำเรากว่านี้ อย่างที่สองยิ้มสยามลูกท่อนแรกไม่ยิ้มเลยรำไทยไม่ยิ้มเลยไหนยิ้มสิคะ สวยจะตายหน้าสวยอย่างนี้ ทีนี้พอเข้าท่อนเต้นกับสนุกละละลายิ้มใหญ่เลย อย่าลืมยิ้มนะลูกรำก็ยิ้มได้ยิ้มแบบสวยสง่านะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอขอบคุณครับคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับผมตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นการรวบรวมคะแนนแล้วนะครับเอาละครับผมขอบคุณมากๆเลยทีเดียวน้องเอญ่าอยู่กับพี่ก่อนนะครับเริ่มเป็นพี่และลุงป้าหน้าอากันเป็นพี่ตอนนี้นะครับ นี่ครับผมขอเรียนเชิญนะครับผมผู้เข้าแข่งขันเลยนะฮะทุกโชว์ของเราเลยนะครับขึ้นมารวมตัวด้านบนนะครับจะต้องมีการถ่ายภาพร่วมกันเล็กน้อยแล้วก็มาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับผมนะฮะน้องการ์ตูนนะครับน้องหงน้องเกรซน้องนัทน้องมิลลี่น้องฟลุกน้องหลิวน้อง ดอนพีพีน้องโฟกัสน้องโบวิวน้องลินินน้องอีโอน้องซิดนีย์น้องโมจิน้องนัตตี้น้องทาริสน้องอิสราเบล และน้องไข่มุกครับ เวทีจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ้าวขยับมาอีกลูกขยับขวามานิดหนึ่งลูกมาเอาเต็มที่เลยนะฮะ เอาละครับผมเริ่มจากคนแรกก่อน น้องการ์ตูนนะครับน้องการ์ตูนวันนี้มาในโชว์ชุดของไวโอลินสุดยอดมากๆจริงแล้วน้องการ์ตูนครับนอกจากไวโอลินเนี่ยน้องการ์ตูนมีความสามารถด้านอื่นหรือเปล่าเอ่ย
มีค่ะ
อะไรเอ่ยครับ
ก็หนูเล่นอคอร์เดียนได้ เปียโนได้ อิเล็กโทนได้ค่ะ แล้วก็กีตาร์กับอูคูเลเล่
โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ครับนี่จัดเต็มกับน้องเลยนะครับเนี่ยเรียกว่าคือต้องการจะให้เดินทางสายดนตรีเลยใช่ไหมคะสุดยอดมากเลยทีเดียวมาถึงน้องหงครับลูก เด็กสาวจากอำเภอหัวหินนะครับผมประจวบคีรีขันธ์นอกจากเปียโนแล้วน้องหงเล่นอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่าครับ